สวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับพี่นิก เออนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะโครงการอะไรเอ่ยในฝั่งนี้ก็มีมั้ง โครงการแก้มลิงโครงการชลประทานบุรีรัมย์นะคะซึ่งเราไม่เคยมานะคะบุรีรัมย์เป็นเด็กบุรีรัมย์ก็จริงนะคะไม่เคยเข้าเมืองเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่โดนัทแล้วก็พี่นิกนะคะเจ้าถิ่นค่ะพาพวกเรามาเที่ยวนะคะ เจ้าถิ่นค่ะ มาถึงแล้วนะคะตอนนี้ ขอบอกนิดนึงว่าตอนนี้ทุกคนได้รับวัคซีนหมดแล้วนะคะทั้ง เลิศ เลิศ เลิศค่ะ ตอนนี้คนที่อยู่ตรงนี้ได้รับวัคซีนหมดแล้วนะคะแล้วแต่เราก็สวมแมสอะไรแล้วก็พยายามอยู่ห่างๆผู้คนนะคะ ทั้งแอสตราแล้วก็ซีโนแวคเลยค่ะนะคะ ใครฉีดซีโนแวคเอ่ย
ระวังระวัง ไปเข้าไปทางหุ่นไปพอแบบว่าบ่มีขี้ตมเลย
ตอนนี้เราก็ แต่งตัวแบบงามสู ช่วย ไปแล้ว อะไรเอ่ย อะไรนะ จืดอยู่นะแอบจื้นอยู่นะ แอบจื้นอยู่นะบีเป็นยังไงบ้าง
มึงอย่าไทยมึงฝาเขียวออกตัวพยังงาม
อันใดเลยเบิร์ดบี มันบ่งบอกความเป็นเฮาแหมมึงเข้าใจบ่ เสือกูคือหมองแท้ ย้อนบีบีแล้วสู่ หล่มบุลงหนีเนาะ ตาเบิ้งค่ะอุ้ยนี่กี่ขาวแหง มึงทับบีตินี่ เป็นยังไงบ้างคะน้องโน้ต ยังไม่เคยมาเลยค่ะ อุ้ยไม่เคยใช้ชีวิตติดดินแบบนี้เลย หอมกลิ่นดินมาก โอ้โหบรรยากาศดีมาก <laughs> สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือข้าวเกรียบปลาค่ะ ไทยแล้วหนึ่ง นะคะ ไม่เคยได้รับบรรยากาศแบบ feel แบบว่าอยู่น้ำอยู่ริมน้ำคลองอะไรแบบเนี้ยไม่เคยเลย ขอบคุณนะคะ โน้ตสวยมาก จริง เอาแรง บีกินลูกชิ้นโชว์เนี่ย สวยมาก ก็คือ พี่นัดได้ไปเอาพยางมาให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ดากซุ่ม เอามันก็ต้องเอินพี่เนาะมันได้ พี่โนดก็ว่าอย่างเนี่ยว่าอย่างก็โนด อีหลีสู แม่งเกือบไม่เห็นเก้าอี้อ่ะ งามเฮียง มึงตัวจริง บอกกันเบิ่งได้ขี่ พี่น้องเจ้ากับเบิ่ง สู่แล้วกูก็ไม่เห็นโตงัว แล้วมันคือมีขี่นี่อย่าง นี่ พี่น้องดู มีขี่งัว แต่ว่าพอเห็นโตงัว อันนี้ก็พี่เขามา ตกปลา
What you say, I don't really care what you say. I'm just getting off my face tonight. 'Cause I'm just trying to live through the weekend.
I don't know how I'm supposed to breathe when everything you say is playing on my mind. You don't know.
โน้ต มึงเคยมาไหมเนี่ยอยู่บุรีรัมย์เนี่ย ฮะ เอาเหรอ ก็พาแฟนมาสิ โอเค ไม่มีแฟนนะ ถ้าทุกคนจะเปิดขนมนะคะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเขาเปิดแบบนี้กัน เดี๋ยว <laughs> มือไง แบบนี้ไงเวลาที่แบบกินมันก็จะหยิบง่ายเข้าใจไหม มึงถึงถ่ายวิดีโอไง อุ้ยบีกินอะไรอ่ะ เอาซองหนาเนี้ยบีกินอะไรอ่ะ บีเรียนกินอะไร
โฆษณาให้เขาหน่อย ข้าวเกรียบปลาหอมกรอบนุ่มอร่อย
หอมหอม
แม่มา
ตอนนี้บ่ค่อยบ่ได้กลัวน้ำซื่อๆดอก ยันกี่ควาย อืม อืม บีมาปิดคลิป
ตอนนี้เราขอตัวกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับทริปนี้ สำหรับทริปนี้เราไปก่อนนะครับทุกคนครับแล้วเจอกันทริปใหม่ในวันที่พยาบาลแล้วก็คุณครูเขาว่างกันนะครับ Goodbye
เปิดไฟไห่มันเนาะ
ล่าสุดคือ มันมืดอ่ะทุกคนเราหลงทางเราจะไปสุรินทร์แล้วอ่ะ
ว่าถ้ากับพี่ตรงไปแล้วกับไปเลี้ยวที่แยกนั่นก็ได้
ช่วย เออนี่คนสุรินทร์บอกมาเอง
Clap your hands for Papa Wapo.